อันนี้ในระหว่างที่มารถนะครับ จากที่ทดลองเนาะนี่ตัวแอร์แล้วก็คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับคอมเพรสเซอร์แอร์นี่เป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะทุกคนนะ นี่ดูดูติดเองนะ ก็คือมันจะมีแผ่นโซลาร์เซลล์อยู่ด้านหลังนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปโดนแดดให้ดู นี่ เวลารถจอดตากแดดนะทุกคน มันก็คงจะหมุนอย่างนี้แหละนี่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 นะ มันก็เหมือนกับเป็นระบายอากาศเล็ก ๆ อยู่ในรถของเรานะทุกคนนะ เวลารถจอดตากแดดเนาะ มันก็ไม่ได้เย็นอะไรนะ แต่ว่ายังไม่รู้นะ แต่ว่ามันก็เป็นตัวดูดอากาศเนาะ ดูดอากาศในรถให้มันถ่ายเทหรือว่าหมุนเวียนนะทุกคนนะ นี่โดน มันก็น่ารักไปอีกแบบนะ นี่มีตัวแผ่นกาว 3M อยู่ด้านล่างนะครับ ทุกคนหันหาแดด เห็นไหมทุกคน ว้าว คอมเพรสเซอร์แอร์พลังงานแสงอาทิตย์นะทุกคนนะไปเดี๋ยวเราไปดูที่รถกัน ทุกๆคน วันนี้ผมมีของเล่นมาป้ายยาอีกแล้วทุกคน มีสติกเกอร์มาให้ด้วยนะ สามารถเลือกยี่ห้อได้นะทุกคนนะ มันก็คือน้ำหอมแต่มาในดีไซน์แอร์มินินั่นเองทุกคน เหมือนแอร์บ้านเลยใช่ไหมล่ะทุกคน นี่คอยดูนะ นี่เปิดได้เลย เหมือนกับแอร์เลยนะหรูหราหมาเห่ามากทุกคน นี่ยังมีคอมแอร์มาอีกนะทุกคนนะ เหมือนมากๆเลย ไอ้ซี่เห็นว่าสีมันขาวๆโล้นๆนะครับ มันสามารถแต่งสติกเกอร์ได้นะ ตัวนี้มีโซล่าเซลล์ด้วยนะทุกคนนะ ขอบอกว่าใบพัดมันหมุนเองได้ แต่ยังไม่เฉลยนะทุกคนต้องดูคลิปกันต่อไป แล้วก็จะแถมไอตัวขายึดมานะครับ ไม่ใช่แถมสิ เป็นชุดของเขามาตัวยึดนะครับสำหรับยึดในช่องแอร์ แล้วก็สติกเกอร์ตรงนี้นะ สามารถเลือกได้นะ ว่าเราจะเอายี่ห้ออะไร เจ๋งไหมล่ะทุกคน ก็มี LG Samsung Mitsubishi อะไรอย่างเงี้ย เท่าที่แบรนด์บ้านเรามีเนาะ แล้วก็มีแบรนด์อื่นๆที่ไม่รู้จักด้วย ออกแบบได้เลยนะทุกคนนะจะเอาที่สติกเกอร์แบบไหนติดก็ได้นะแต่ของผมเนี่ยก็คือรถยนต์ของผมเนาะมันเป็นยี่ห้อ Mitsubishi ผมก็เลยต้องเลือกเอา Mitsubishi ครับ มันจะได้เข้าเซ็ตเข้ารุ่นกันนะทุกคนเนาะแล้วก็ตรงนี้เป็นสติกเกอร์ที่แบบว่าเป็นอุณหภูมินะทุกคนนะว่ามันจะอุณหภูมิเท่าไหร่เงี้ยจำได้ว่าไอตัวอุณหภูมินี่มันจะอยู่ตรงกลางๆนะทุกคนนะก็จะเอาไว้ตรงนี้แหละนี่ เป็นไง ผมได้เป็นแอร์ตัวสีทองเลยทุกคนแบบมันดูแบบพรีเมียมมันทุกคนนะแบบดูแบบหรูหราหมาเห่าอะไรอุ้ยหล่นขอโทษทีครับ เห็นไหมครับกล้องมันนี่มันจับโฟกัสละ 26 องศานะที่มันทำไว้นะ แล้วก็เอาอะไรอีกดีนะนี่สติกเกอร์นี่ตามมิซู มันติดตรงไหนได้อะแต่งตรงนี้ ตรงนี้ดีไหมตรงกลางเลย แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วผมว่าเห็นมันอยู่ตรงมุมขวานะ หรือว่าตรงกลางดี หรือมุมซ้าย มุมขวาดีกว่า เพราะว่าที่บ้านก็มีของซัมซุงเนาะ โลโก้มันอยู่ทางด้านนี้เนาะอ่ะโอเค เอาตรงนี้แล้วกัน มีอะไรให้เลือกอีก ต้องขออภัยนะครับ ตอนที่ ถ่ายกล้องมาถ่ายกล้องสิ ถ่ายออกมาแล้วไม่เห็นด้านบนอะลืมดูกล้อง มัวแต่มองไอตัวของเล่นเนาะ หรือว่าตัวน้ำหอมนะทุกคนนะ ต้องขออภัยในช็อตนี้ด้วยนะ นี่ เหมือนไหม พอติดสติกเกอร์แล้วเฮ้ยสวยขึ้นมาทันทีเลยทุกคน พอมันตกแต่งได้ด้วยอย่างนี้มันก็สนุกไปอีกแบบนะทุกคนเนาะ เหมือนกับ ได้เหมือนเล่นสติกเกอร์ หรือว่าเล่นตัวต่ออะไรสักอย่างหนึ่งพอต่อโมเดลเสร็จเนี้ยเราก็ต้องมาติดสติกเกอร์เพิ่มนี่เอาด้านข้าง แต่ไม่รู้ว่ามันเล็กๆอ่ะจิ๋วๆว่ามองไม่เห็นหรอกว่ามันคืออะไรแต่ว่ามันน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีสติกเกอร์ให้ติดอย่างนี้นะทุกคนนะ ก็คือคิดว่าจะเป็นแอร์ธรรมดาเฉยๆหรือว่าเป็นรูปลักษณ์แอร์มาเลย แต่ว่ามีสติกเกอร์ให้ติดด้วย ก็สนุกไปอีกแบบนะครับ นี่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 ตกแต่งกันเลย เอาอะไรต่อดี มันมีแต่ยี่ห้อที่แบบมองไม่เห็นอะ
มีสติกเกอร์รูปเด็กด้วยนะทุกคนนะ เอาติดตรงไหนดี ผมว่าเอาติดตรงนี้ไหมทุกคน นี่นี่นี่โอเค มันมีรูปเด็กหรือว่ารูปคนคู่เนาะโอเค มันคงจะน่ารักแหละไหม คงจะน่ารักอะเนาะ นี่มันเปิดได้ด้วยนะทุกคนนะ เปิดเหมือนแอร์เลยนะทุกคนนะ สวยมากๆเลยอะเท่อะของเล่นสมัยเนี้ยหรือว่าแบบ มันไม่ใช่ของเล่นพูดผิด น้ำหอมนะครับ นี่คือน้ำหอมนะครับ ทุกคน น้ำหอมติดรถติดแอร์นะครับผม นี่ทุกคนดู มีป้ายแบบไอ้คำเตือนเรื่องไฟฟ้าด้วยนะทุกคนนะ ติดตรงไหน แต่ว่า เอาตรงนี้ละกันนะทุกคนนะ เอ้ย ติดเบี้ยว เอ้ย ติดแล้วด้วย โอ้ย โอเค ช่างมัน นี่สติ๊กเกอร์ไฟฟ้า เฮ้ย เหมือนมากเลยนะทุกคนเนาะ เหมือนของที่แบบตั้งอยู่เลย ไอ้แผ่นด้านหลังนี่เป็นแผ่นโซล่าเซลล์นะครับผมทุกคน นี่โซล่าเซลล์ มีโซล่าเซลล์ก็คือมันใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะทุกคนเนาะในการหมุนไอตัวใบพัดหรือว่าคอมแอร์ตัวนี้นะทุกคนนะ แล้วด้านล่างนี้นะครับผมก็มีกาว 3M อยู่ด้วยนะ โอ้ มันจะสุดไปไหนเนี่ย ราคา 159 บาทนะทุกคนนะที่ผมซื้อมานะ ผมซื้อมาจาก TikTok นะทุกคนนะ นี่ มีติ๊กเกอร์ตัว M มันกลมๆมีอยู่ตัวเดียวตัว M ตัวใหญ่ ผมว่าตรงนี้แหละ ใช่ไหม ตัว M มีกลมๆอยู่อันเดียวนะครับ LG ก็ไม่ใช่ LG เป็นแผ่นใหญ่ ตัว M ล่ะครับทุกคนนะ โอเค M M ก็มิซูไงทุกคน อู้เข้ากับผมไปเลยนะทุกคนนะ ติ๊กเกอร์มีหลายหลายรุ่นมากนะ Panasonic ด้วยนะทุกคนเนาะ แล้วก็ยี่ห้อจีนอะไรนะ ผมก็ไม่รู้นะก็อ่านไม่ออกนะทุกคนนะแต่ว่ามันมีแล้วแต่ทุกคนจะเลือกนะว่าจะเอาแบบไหนนั่นเนี่ยมีซัมซุงด้วยนะทุกคนเนาะ เอาอะไรติดเพิ่มดี นี่เอา ไอตัวแบบที่ติดกับแอร์เอามาติดด้วยไหม มันเหมือนป้ายสลากป้ายฉลากป้ายอะไรอย่างนี้นะทุกคนถ้ามีป้ายแบบอะไรนะประหยัดไฟเบอร์5มาด้วยนะทุกคนนะมันจะเจ๋งมากๆเลยนะ นี่สวยผมหรือว่าสวยหรือว่าผมแต่งเลอะเทอะไปแล้วทุกคนนะโอเคเอาแบบนี้แล้วกันนะทุกคน
และนี่ก็คือผลงานของผมนะทุกคนนะดูสิอ้าวแอร์สุดพรีเมียมหรูหรามาเห่าของผมพร้อมกับคอมแอร์นะทุกคนนะแล้วก็แอร์ตรงนี้เปิดได้นะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะเอาน้ำหอมใส่นะน้ำหอมกลิ่นที่ผมเลือกมาก็คือจะเป็นกลิ่นส้มนะครับทุกคนนะนี่ อันนี้จะเป็นแท่งใหญ่กลมๆก็เดี๋ยวจะเปิดใส่ด้านข้างนะครับสำหรับคอมแอร์นะครับนี่จะเปิดด้านข้างนะทุกคนเลื่อนสไลด์เฉยเอาใส่ลงไป แล้วก็ปิดฝาทุกคน เปิดได้ง่ายๆเลยนะทุกคนเนาะไม่ได้ยากอะไรเดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวแอร์กันนะทุกคนนะ ผมเลือกแบบสีทองมาน่ะมันดูพรีเมียมดีนี่เปิดฝาด้านบนนะทุกคนนะแล้วก็แกะนี่เลยถ้าซองยาวนะครับมันจะเป็นซองสั้นกับซองยาวนะถ้าซองยาวจะเป็นตัวแอร์นะครับถ้าซองสั้นนี่จะเป็นคอมแอร์นะครับนี่ตัวยาวเอาใส่ลงไปเลย นี่สวยๆเก็บงานดีไซน์สวยมากเลยทุกคน โอเคทุกคนแล้วก็เอาฝาปิดนะทุกคนง่ายๆอย่างนี้เลย
อันนี้ในระหว่างที่มารถนะครับจากที่ทดลองเนาะนี่ตัวแอร์แล้วก็คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับคอมเพรสเซอร์แอร์นี่เป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะทุกคนนะ นี่ดูติดเองนะ ก็คือมันจะมีแผ่นโซล่าเซลล์อยู่ด้านหลังนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปโดนแดดให้ดู นี่ เวลารถจอดตากแดดนะทุกคนมันก็คงจะหมุนอย่างนี้แหละนี่นะมันก็เหมือนกับเป็นระบายอากาศเล็กๆอยู่ในรถของเรานะทุกคนนะเวลารถจอดตากแดดเนาะ มันก็ไม่ได้เย็นอะไรนะแต่ว่ายังไม่รู้นะแต่ว่ามันก็เป็นตัวดูดอากาศเนาะดูดอากาศในรถให้มันถ่ายเทหรือว่าหมุนเวียนนะทุกคนนะนี่ โดนมันก็น่ารักไปอีกแบบนะนี่มีตัวแผ่นกาว 3M อยู่ด้านล่างนะครับทุกคน หันหาแดด เห็นไหมทุกคน ว้าว คอมเพรสเซอร์แอร์พลังงานแสงอาทิตย์นะทุกคนนะไปเดี๋ยวเราไปดูที่รถกัน ไปกัน ตอนนี้อยู่ในรถนะทุกคนนะแล้วก็ตัวขาจับนะครับทุกคนขาจับนี่ก็คือสามารถหมุนได้นะหมุนได้นี่ก็คือตอนก่อนใส่นะเพราะแอร์บางคนนะครับเป็นแนวตั้งเนาะไอตัวแผ่นเนี้ย เดี๋ยวนะนี่อาจจะได้ยินเสียงแอร์เนาะทุกคนเป็นแนวตั้งอย่างมันต้องเสียบอย่างนี้แต่ของผมเป็นแนวนี้เราก็หมุนลงด้านล่างนะครับทุกคนเสียบอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในด้านหลังของเจ้าตัวนี้นะครับตัวแอร์เนาะ ผมจะใส่ไปเลยนะเพราะว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูนะเพราะว่าผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาผมถือกับมือเลยนะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวผมขอตัดเป็นใส่ตรงนี้เลยนะครับสี่เหลี่ยมด้านหลังนะทุกคนนะ นี่ทุกคนใส่แล้วเรียบร้อยแล้วของผม นี่ นี่ขนาดยังไม่เปิดปากไอ้ตรงนี้ออกเลยนะทุกคนหอมมาก มันเป็นกลิ่นแบบสดชื่นสดชื่นนะครับกลิ่นส้มนะทุกคนนะที่ผมเลือกมาเนี่ย ใส่ตรงนี้ นี่ช่องแอร์ของผมมันจะเป็นแบบนี้จะเล็กหน่อยนะทุกคนนะ อย่างเงี้ย ขออภัยเมื่อกี้มัวแต่ดูไอ้ตัวนี้ลืมดูกล้องนะทุกคนนะ นี่มันก็เปิดแอร์มันก็จะออกตรงเนี้ย แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะทุกคนนะ นี่เลยทุกคน เป็นไง สวยนะเหมือนคอมเพรสเซอร์แอร์เลยทุกคน นี่ แล้วแต่ทุกคนจะดีไซน์นะบางคนใส่ด้านคนขับก็ได้อะ ถ้าไม่อยากให้มันเกะกะหรือว่าชอบคนเดียวอย่างเงี้ยใส่ด้านคนขับหรือว่าตรงเนี้ยผมไม่รู้มันเป็นอะไรนะแต่ว่าก็ใส่ได้นะทุกคนนะ แต่ว่ามันก็แปลกๆนะทุกคนเนาะเอามาใส่ด้านนี้ก็ได้สำหรับ นี่นะครับแล้วก็เปิดปากมันลงอย่างนี้เลย เอาผมกดไม่ถูก นี่ เหมือนแอร์เราเปิดเลย แต่ผมเลือกเป็นมิตซูนะครับเพราะว่ารถผมเป็นมิตซูบิชิเนาะผมก็เลยติดสติกเกอร์มิตซูบิชิเนาะ นี่ทุกคน แล้วแต่ทุกคนจะเอาไว้ตรงไหนนะ ผมเพิ่งมาดูนะเอ้ามันไม่มีรูลมเข้าด้านหลังนะครับทุกคนนะ รีวิวตามจริงนะครับผมโอเค ไม่มีรูลมเข้าด้านหลังมันเข้าแต่ด้านบนนะครับเข้าลมจากด้านบนแล้วก็ออกตรงปากตรงนี้นะ นี่ปากที่มันเปิดออกมาตรงนี้ งั้นฉะนั้นเราก็ต้องใส่ลงมาล่างๆหน่อยนะทุกคนนะ แต่ว่าใส่ปิดตรงนี้สักหน่อยนี่ เหมือนเปิดแอร์ในรถอ่ะนี่เปิดปากแอร์แล้วเวลาแอร์มันเปิดมันปิดใช่ไหมตรงนี้ทุกคนนี่ ของผมจะติดตรงนี้เลย แล้วก็ ตัวคอมแอร์นะครับคอมแอร์เนี่ย ยังไม่รู้เลยว่าจะตั้งตรงไหนนะ มันเป็นพลังงานแสงอาทิตย์เนาะทุกคนเนาะ นี่ เดี๋ยวผมจะถอยรถอันนี้รถมันจอดอยู่ในโรงรถนะครับผมมันเลยไม่มีแดดมันเลยไม่หมุนนะทุกคนนะ นี่หรือจะตั้งเนี่ย หลังหลวงพ่อชินจังดีไหมทุกคน ผมว่าจะตั้งตรงเนี้ย ดีไหมสวยไหม มันต้องดีไซน์อีกเหรอทุกคน มันมีกาวอยู่ตรงนี้นะ นี่เนี่ยจะตั้งตรงไหนดีนะ พื้นที่ของรถแต่ละคันมันก็ไม่เหมือนกันนะครับทุกคนนะ นี่แหละมันยากตรงนี้เลยโอเคเดี๋ยวเรารอตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเอาตรงนี้ดีกว่าทุกคนนี่นะทุกคนนะ มันเป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะโซลาร์เซลล์นะอันนี้คือบ้านผมนะผมขับรถอยู่นี่คืออยู่ในพื้นที่บ้านผมโรงรถนะไม่ได้อันตรายนะถือกล้องไปถ่ายไปด้วยนะทุกคนนะอ้าวโอ้ยลืมเข้าเกียร์ นี่ทุกคนรอดูนะดูใบพัดนะ อันนี้ยังไม่โดนแดดนะนี่ขับมาโดนแดดนะครับทุกคน เอ้ยโคตรเท่ เท่จัดจัดอันนี้เจาะตากแดดนะทุกคนนะเห็นไหมแดดข้างบน นี่ แต่ผมก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันมีน้ำหอมอยู่ด้านในไงทุกคน สมมติว่าคุณผู้ชมเนาะจอดรถตากแดดนะ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันก็หมุนอากาศหมุนเวียนในรถเรานะแต่มันอาจจะเป็น ดีไซน์เล็กๆหรือว่าอะไรเงี้ยอย่าไปมองว่าแบบเฮ้ยมันใช้ไม่ได้จริงอะไรเงี้ยเอาเป็นความสวยความงามแล้วกันนะทุกคนนะแต่พอมันโดนแอร์อย่างเงี้ยมันก็ถ่ายเทอากาศหรือว่าน้ำหอมมันก็กลิ่นน้ำหอมมันก็ตีออกมาอยู่แล้วครับแต่อันนี้อาจจะเป็นพ็อปสวยๆหรือว่าอะไรเงี้ย นี่แต่มันสวยดีนะทุกคนพอมันโดนแดดเงี้ยเหมือนคอมแอร์กำลังหมุนเลยนะทุกคนนะ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่สวยอะเท่อะ แต่ปัญหาคือผมจะตั้งไว้ตรงไหน โอ้ยนี่ พอมันโดนแดดนะทุกคนนะ นี่ ตั้งไว้กับหลวงพ่อชินจังเลยดีไหม เดี๋ยวผมต้องถามคุณพลาแฟนก่อนนะทุกคนนะว่าจะติดตรงไหน ผมติดมั่วๆไม่ได้ <laughs> ทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคนนะโคตรเท่อะ เท่มากเลย นี่ตอนแรกนะในหัวตอนสั่งซื้อนะทุกคนนะคิดว่าแต่มันจะแปะอย่างเงี้ย เหมือนกับอันนี้ใช่ไหม ผมคิดว่ามันจะแปะอย่างเงี้ย นี่ แต่ที่ไหนได้แล้วไม่รู้ด้วยว่ามีโซลาร์เซลล์นะทุกคนนะตอนแรกอะคิดว่าจะอันเล็กๆอันจิ๋วๆนะเอามาแปะกับไอตัวช่องแอร์ของเรานะทุกคนนะช่องแอร์แต่ทีเนี้ยมาแป๊บมาเฮ้ยมีแผ่นอะไรตอนแรกอะคิดว่าเป็นแผ่นแบบสวยๆแต่พอแกะสติกเกอร์เอ้ามันเป็นโซลาร์เซลล์นี่หว่า นี่เป็นโซลาร์เซลล์แบบติดเลยทุกคนถ้าโดนแดดก็ติดเลยนะทุกคนนะ อย่างเงี้ยหมุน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 เงี้ย สวยดีทุกคน จากตัว M นะกลายเป็นเหมือนดอกไม้เลยเหมือนดอกน้ำแข็งเลยทุกคนสวยมากนี่หมอของผมมิตซูบิชิเนาะ นี่รถผมมันมิตซูบิชิไงโฆษณามิตซูบิชิ Xpander เข้าได้นะครับ รับโฆษณาอยู่นะทุกคนนะ นี่มิตซูเข้าผมด้วยนะผมนี่ไงสปอนเซอร์ให้คุณด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับทุกคนนะเดี๋ยวมีรีวิวอะไรหรือว่ามีคลิปเด็ดๆอะไรหรือว่ามีสินค้าอะไรดีๆเงี้ยเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ดูอีกทีนะคุณทุกคนนะทุกคนนะ แต่ว่าน้ำหอมหมดน่ะมีขายเปลี่ยนด้วยนะมีกลิ่นอื่นด้วยนะทุกคนนะมีให้เลือกหลายกลิ่นเลยนะ แล้วน้ำหอมเนี่ยคือ ฆ่าเชื้อด้วยนะครับฆ่าเชื้อฆ่าแบคทีเรียด้วยนะครับหัวน้ำหอมตัวนี้หัวเชื้อของมันนะครับทุกคนนะ นี่สวยๆเลยเป็นพ็อปสวยๆเลยครับผม นี่ถอด ย้ายถอดย้ายย้ายจะไปติดตรงไหนก็ได้นะทุกคนนะ โอเคครับ